เราอยู่ในสายเวลาสูงสุดของเรา ความกลัวเป็นภาพลวงตา ความเป็นจริงคือเมทริกซ์ ความรักชนะในสนามควอนตัมแล้ว ภาพลวงตาถูกบดขยี้ไปทุกหนแห่ง ภายในเวรอนุสรณ์ที่เราอยู่ เราได้สูญเสียจิตใจมนุษย์ของเรา เพื่อบรรลุความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเรา คุณอาจยังไม่สังเกตเห็นมัน เรากำลังอาศัยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมีชีวิตอยู่ในประวัติศาสตร์ ในความรักของพระเจ้า ครับผมบทความก็จบเสร็จสิ้นแล้วฝากบทความต่อไปด้วยนะผมหากข้าพเจ้าได้สื่อไปทำให้พี่ท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบบิดวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ